ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ธันวาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ท่านผู้ชมใบนี้ครับควรนะเราไปชมการขวนแบ่งปัน แนวทาง เต็มรวมล่างนะ ควรนะแบ่งปัน เต็ม0เต็ม1แล้วก็เต็ม2เต็ม4นะ แบ่งปัน4ตัว4เต้นเป็นแนวทางเนาะ แบ่งปัน4ตัว4เต็ม เต้มารวมล่างนะเต้มารวมล่าง ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็ เต็มล่างนะเต็มล่าง แบ่งปัน เต็ม2เต็ม3เต็ม6นะเต็ม2เต็ม3เต็ม6นะ จับคู่02 93 48 7 5 6 6 1 1 03 1 2 4 9 5 8 6 7 0 6 1 5 2 4 7 9 8 8 3 3นะ คู่2ตัวล่างด้วยแต้มนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับอดีตที่แล้วก็ผ่านนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน38นะท่านผู้ชม38นะ ขอบคุณมากจริงๆ ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยทุกทีแบ่งปันแนวทางล่าง จับคู่นะท่าน จับคู่นะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านก็มีหลุดบ้างเนาะแนวทางที่แล้วก็หลุดไป แนวทางใหม่นี้ครับผมเจ้าของแนวทาง แบ่งปันอีกแล้วนะ09 69 03 63 05 65นะ09 03 05 69 63 65ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันนะท่านตัวเดียว9นะ จับคู่91 92 98 91 92 98นะท่านผู้ชม แบ่งปันรวม3คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับบนรัชนุชนะท่านดับบนรัชนุช แบ่งปันดับ7นะแบ่งปันดับ7ตัวเดียวเนาะ อดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7นะดับ7ตัวเดียว ดับ7 1ตัวนะท่าน ก็ แนวทางรัชนกเจ้าของข้อมูล ดับรสนนะท่านดับบนก็คือดับรสนนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปัน คู่บน8 9ดับบน5 3 8 9 2 8 9 7 8 9และก็ล่าง46นะท่าน46นะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ สอนอบุญนะท่าน10หน่วยบุญ แบ่งปัน สองฝั่งชูนนะท่าน ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ก็แบ่งปันฝั่งซ้าย 1 3 4 9 ฝั่งขวา 4 6 7 8 2 สูตรชูน4นะคู่ต่าง ก็1 6 1 7 1 8 3 6 3 7 3 8 9 6 9 7 9 8นะ รวม9คู่นะท่านรวม9คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ เต็มสอนอบูนนะ เต็ม10หน่วยบูน ก็ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน1 2ก็ผ่าน4 4ก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน06 15 24 33 79 88นะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็มสอนอบูนนะท่านนะ เต็ม10หน่วยบูนแบ่งปันเต็ม6จับคู่นะ จับคู่ จับคู่ ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ aking นะท่าน aking แบ่งปัน3 4นะท่าน ก็นะท่านเด่นล่างหลักหน่วยนะชูน3ชูน4ชูน3ชูน4อดีตที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชุน3ชูน4แบ่งปันชูน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็จตุพล เด่นสอนอล่าง แนวทางที่แล้ว หลุดไปนะ แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน5 6 7 0แบ่งปัน5 6 7 0นะท่าน ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยเนาะ จตุพลนะ จตุพลเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับ ใบนี้ครับท่านลูจิเลต นากา ก็แบ่งปัน7 7 8 9 0 1 2นะท่าน10 บนนะ10 บนลูจิเลตนากา เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยบนแบบ4ตัวนะท่านหน่วยบนแบบ4ตัว ก็แบ่งปัน0 2 3 8นะ0 2 3 8แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณานะ ก็ขอบคุณมากจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะเป็นกำลังใจด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางอ.เต่านะอ.เต่า แบ่งปันล่าง2ตัวเดียวนะ แบ่งปันล่าง2ตัวเดียว และก็จับคู่นะจับคู่2 2 2 3 2 4นะท่าน2 2 2 3 2 4ท่านก็ แบ่งปัน3คู่ให้พิจารณา ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับแบ่งปัน วิ่งตัวเดียวแบ่งปันวิ่งตัวเดียว แบ่งปันวิ่ง6ตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียว6วิ่ง6ตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวเดียวนะท่านแบ่งปัน6ตัวเดียว แนวทางวิ่งรอสอนอนะท่านรอสอนอนะ110หน่วย ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันคู่ หลัก110 3คู่จับคู่กับ0 1 2 3นะ6 8 6 8 5 8 4กับ0 1 2 3จับชุด8 6 0 8 6 1 8 6 2 8 6 3 850 851 852 853 840 841 842 843 นะ แบ่งปันรวม 12 ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับนบหน่วยบนเนาะ แบ่งปัน 0469 นะ 0469 นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน 4 ตัวเป็นแนวทางเนาะ นบหน่วยบนเนาะ ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับใบนี้3ลอยดับล่าง แบ่งปันดับ0ดับ1นะ ดับ0แล้วก็ดับ1แบ่งปันดับ2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างแรงเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันตาราง แบ่งปัน56 4092นะ วิ่งบน0วิ่งล่าง9ชุด402 404 405 406 409คู่90 92 95 96 94นะท่าน ก็ขอบคุณมากเลยเนาะแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม